กำลังอ่ะไปปีปี
นี่นะ
<laughs> เจอกำลังปีปีที่ไหน
ปีปี
อ้าว ที่เรากินอ่ะนะ
ไม่ใช่ที่เรามาเก็บกัน
ที่เราไปเก็บกัน
อ๋อเล่าให้ฟังไงวันนั้นไง ที่กำลังจะออกจากบ้านอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
แล้วไอ้กำลังมันมา ฉี่ใส่ผักบุ้ง
กำลังจะไปปีปี
<laughs> มันมันมาเดินด้วยเฉยๆใจ
ต้องช่วยหน่อย
น้องจะทำภารกิจอะไรคะ
มาเก็บปากบุ้งอุ้ย
โอ้เก็บอะไร
<laughs>
เก็บใครเก็บ สกปรกเลอะเทอะ
ไปเลยจัง
เฮ้ยอย่าไล่มันมันมาด้วย
อ้าวเรือมาแล้วดิ
นั่นไง มันปีปีใส่ยา
มาดู
คน
กำลังไปปีปีแต่ย่า
เนี่ยเขา
พุง
โอ้โห ไม่ของว่าไม่มีหรอกของใหม่ของน้องอะมี
ดูเดินมานิดเดียวเหงื่อออกแล้ว
ใคร
ลูก
เป็นไข้ ผมเพิ่งหายเหมือนกัน
ดูรถด้วยนะ
ไข้อะไรจะมาวิ่งปอแปะขนาดนั้น
ระวังรถด้วยนะ รถดีกำลังวิ่งตามไม่ทันแล้ว อ่ะ
มันก็จะออกแสงนะ
มาให้น้าถือหน่อย
ไม่
อ่ะ
เฮ้ยดูดิหมายแมงว่า
อันนี้มันปลูกได้อ่ะ
เอาไปปลูกได้นะ
เต็มเลย ถ้ามันแกะดู
ไม่ใช่แมงเม่ามัน
แม่
แต่ว่ามันมันเป็นเม็ด
เป็นเม็ด
มันเม็ด
เม็ดมันเยอะมากเลยเนาะ
มันเป็นเม็ดของต้นนี้
เม็ดอะไรอ่ะ
ของต้นนี้ไง
ฮะ
ของต้นนี้ไง
เพิ่งเคยเจอเนี่ยแต่มันมันเป็นเม็ดเยอะขนาดนี้เนาะ
แล้วทำไมมันมันหล่นเต็มเลยอ่ะ
ไม่ที่เดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบนี้แหละ
มันเยอะจังอ่ะ
ทำไมมันหล่นไปเต็มเลยอ่ะไหม
มันเยอะจังอ่ะ
มันก็มีแล้วเอาไป
ทำไมอันทำไมมันเน่าอ่ะ
เหรอ
มันเน่า
มันแห้ง
ต้นแผ่บารมีเนี่ยนะ
สงสัยฝนมันตกมั้งมันก็หล่นออกมาหมดเลย
ต้นแผ่บารมีเนี่ยนะ
อืม
มาจะตรงนี้ดิ
เทียบ
มันโตแล้วมันก็ดีอ่ะเพราะต้นนี้มัน
เอามา
มันให้ร่มเงาดี
วันนี้นะจะไปเก็บผักบุ้ง
เย่
แต่มันช้ากว่ามันจะโตเลยเนาะมันให้ร่มเงาดี
ใช่
เราไปเก็บผักบุ้งตรงนั้น
ในอนาคตเลยเนาะ
ไปเก็บตรงนู้นไหม
เราจะปลูกไว้ก็เพื่ออนาคตปลูกไว้ปลูกไว้ปลูกไว้
เฮ้ย
ต้องเราปลูกไหม
อะไร
ในบ้านเราปลูกไหม
เว้ยกำลัง
ลากมันนะนี่นะ
เกี่ยวอะไร
เว้ย
จะลากมันเรื่องอะไรของมันไม่เกี่ยวกันในบ้านเราไม่ได้ปลูกอะไรที่นี่
ลากมันชัย ลากมันนี่มากเลยนะ
ไม่เกี่ยว
ใช่ใช่
เว้ยเหมือนต้นนี้
ไม่มี
นั่นไง
เฮ้ย
แค่นี้เองพอเลยไงข้างล่าง
เว้ยสวยแต่ว่ามัน
เอาไหม เดี๋ยวป้าเก็บไหม
เอา
ให้แม่ก็ได้
ยังไงข้างล่างตรง
ก็
ไปเก็บไปบ้านกำลังส่งมานะ เก็บผักบุ้ง
อืม
กำลังมันมันรู้ความด้วยเหรอ
นี่ไง
มันรู้ความกับน้ำมนต์อีก
แต่ว่ามันต้องถ่ายรูปให้แม่หน่อย
อืม
อันนี้เรียกว่าลูกอะไรคะ
รูปอะไร
ถ่ายให้ถ่ายอุ้ยระวังลูก
มันหาไม่เจอเหรอ มันอยู่นั่นเหรอ
มันเริ่มมีเริ่มเริ่มจะมีเชื้อแล้วแต่ก่อนมันไม่มีมันเริ่มมีกลิ่นแล้ว ของเห็ดเข้ามาแล้ว
กินของเห็ดมันอยู่ไหน
มันอยู่ในจมูกป้า
กลิ่นขี้มูกหรือเปล่า
กินขี้มูกใครเนี่ย
ยิ้มอะไรเลยกินเห็ดไง
เนาะ
น้องว่าป้าทุกตัว
เนาะลูกเนาะ
กินขี้มูกใหม่นั่นแหละ
กินมุกใหม่แหละ
เออไม่น่าจะเป็นกลิ่นเห็ดหรอก กลิ่นขี้มูก
กินมุกใหม่เหรอ
ทำไมไม่เห็นมีเห็ด
เอาน้องไปช่วยป้าเก็บ ยอดกระถินหน่อย
โอ้ยอยาก
อ้าว
บ้านมาเร็ว
ไอ้ต้มต้มต้มตำ กินได้นะน้องมน
แล้วน้องได้อะไรคะเอาให้ดูหน่อย
กะทิ
รสชาติเป็นไง
แซ่บ แซ่บเวอร์
<laughs> รสชาติเป็นไง อ่ะชิมแล้วรสชาติเป็นไงคะ
หวาน
หวานไหม
อร่อยกรอบมัน
ไม่อยากกินอ่ะ
ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินหรอก มันกรอบหอมหวานอร่อยที่สุดในโลกเลยจะบอกให้มาน้องใหม่กินไข่เจียว กับน้ำมนต์ มันกินไข่ เข้าไปไหมลูก
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยครับ กำลังกำลัง
ขอสู้กับขอสู้กับน้ำมนต์นะไม่ยอมแพ้น้ำมนต์สู้ครั้งแรก ทำไมป้ายอมแพ้น้ำมนต์ล่ะ
ใครถึงแม่ใหม่ก่อนคนนั้นชนะ
ได้ ระวัง ระวัง
ระวัง <laughs> เอ๊
นะ
น้องชนะน้องชนะ
ใครชนะ
เย้
ใครชนะ
ตามใหม่
อ้าว <laughs> อ่ะน้องได้ของรางวัลเย
ใครชนะ ใครชนะ
้ ใครชนะ
มามาเรามาแข่งกันอีก
ต้องต้องรีดูภาพก่อนต้องต้องดูภาพจากอ่า
ฟ้าไม่เชื่อฟ้าไม่เชื่อผล
ต้องต้อง challenge ดูภาพ challenge ก่อน ดูภาพ challenge ดู
ไปอยู่คนนี้นะ
ดูภาพ challenge ก่อน ต้องแก้มือ ระวัง สองสามไป
<laughs> โอ้ยผักร่วง
เอาใหม่
พอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวไปล้างตัวกัน
พอได้เล่นเล่นไม่หยุดเลย
ล้างตัวก่อนนะลูก
<laughs> อ่าตอนนี้เราเก็บผักกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคก็หลุดตูดเรียบร้อยแล้วครับมันหนักมากครับ
<laughs> อ้าวน้องก็หลุดตูดเหมือนกันเหรอ
น้องก็หลุดตูดเหมือนป้าเลย
เอออ้าวเหรออ๋อไม่เลี้ยว
หลุดตูดเหมือนป้าเลย จริงๆนี่ว่าจะใส่ไปเที่ยวงานนั่นไง เสื้อ เป็น
วิ่งอีกแล้ว
หากินไม่ได้แล้ว อยากอยากแข่งเหรอ
<laughs> ท่า
เอาที่บ้านนะนะเอาที่บ้านนู้นเลยนะเอาถึงนู้นเลยไหม
ดูท่า
ได้
อืม
เอาที่
หนึ่ง
ระวัง
<laughs>
ระวังเอาก็จะได้เร็วๆไงได้เร็วกว่าน้องไงเอาที่ ระวังตุ้มไป
ทางดีๆก็มี
กางเกงมันหลุดอ่ะ
วิ่งอีกแล้ว อะ อู้ อ้าวดู มีคนให้กำลังใจอีกแล้ว น้องดัง
เคยไม่ถึง แน่ ลงได้ไหม แทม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 ข้าคือราชินีน้อยวันนี้หวยจะออกเต็มเต็มตีน
เจ้าหญิงน้อย
ปิ้งเจ้าหญิงน้อยสาม
มงกุฎ มงกุฎยาวไปไหม
เจ็ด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 ปิ้งปิ้งจะได้ไปเจ็ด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 สามเจ็ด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 ปิ้ง ราชาโยกแล้วก็ราชินีตัวเล
แล้วก็เจ้าห็ญิง
ก อ้าว
เจ้าหญิงน้ำ
มีสามราชินีเลย
อ้าว
กับพระราชาโยกมาแล้วโอ้เย่ มาถ่ายรูปด้วย
โอเค
หนึ่ง
หมาป่า
เห็นเป็นหมาป่าหรือเป็นแมวแมวเนี่ย
หมาป่าหมาป่าแมว
หมาป่าแมวกลางเป็นแมวอ๋อได้ได้
มาป่าแมว
เป็นแมวยัง
ดู
To you
ทำไมไม่เอา
Happy birthday
ทำไมไม่เอาอะไรเลย
เออกลัวฝน
ไก่เป็นจะขาวกว่า
เป่าให้หน่อยเป่าเทียน
ใช่ไหม เอาจิ้มจิ้มไปเลยจิ้มจิ้มเนี่ยนะจิ้ม ตรงรูนี่รูนี่รูนี่ ใช่ ไม่เอาเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เอา อันนี้น้อง เอาแกล้งตัวเล็ก ฮะ แล้วก็กินได้ด้วยนะกินเลย
เอออ่ะร้องให้ด้วย
กินแล้วก็กินเลย
ร้องดัง
Happy birthday to you.
อุ้ยร้องดังมาก
ๆดังกว่านี้อีก
Happy birthday to you.
แค่แค่อะ เออเห็นไหมร้องได้ด้วยไหม
Happy birthday, happy
Happy birthday อุ้ยร้องได้ด้วยอ่ะ ไม่
Happy birthday Two,
โอ้โห
อ่ะเป่า เป่าเทียน
ใครสอน ใครสอน
อ่ะเป่าเทียนเร็ว เป่าเร็วหนึ่งสองสาม <laughs> โอเค
จับมากินเลย จับมากินเลย
อ้าว
<laughs>
<laughs> กินเทียนได้เลยเหรอโอ้โ
เออกินได้
ได้เคยเป็นไฟ
ห เอาเหรอ โอเค
อืมกินได้
โอ
ไม่ได้แล้วไม่ได้ดูกันแล้วดูกันทำไม
้ ดูสิ
ไป
น้องตีแบตครั้งแรกเป็นยังไง
เยี่ยม โอ้ไม่ถึงหรอกสูงกว่าครับโอ้กระโดดดิกระโดดให้ถึงดิ
<laughs>
กระโดดดิ
มือขวานะ จับมือขวา
เอาสูงนะ
โอ้ป้าเสิร์ฟอ่ะโห
กินเดี๋ยวอาจกินไง
<laughs>
อาจกินเด็กไงถอยไปอีกดิถอยไปอีกดิ
อ่ะน้องจับมือขวา
ขวาดิ
เออ
ไปไม่ได้หรอก
เกือบแล้ว
ไป ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
<laughs>
ไปอีกดิ
กำลัง
ไปไกล
ถอยหลังมาอีก
อะไรอีกมาหนึ่ง สองสาม
อุ้ย <laughs> อ่ะ
ไปไม่ได้เลย
อ่ะน้องถ่ายให้แม่หน่อยนะ
ดูไปไม่ได้
อ่ะ ถ่ายให้หน่อย ถ่ายตอนแม่กับป๊าตีแบตกันให้หน่อยนะ
โอเคหันมา
โอเค
โอเค
วันนี้นะคะ เป็นศึกการตีแบต
สู้ สู้
สู้ๆ
ไม่ตีแบตงั้นแบตตันแบตแบตแบตอยู่ในรถ
มินตัน
ไม่ใหม่ให้ฉันนะอย่าอย่าลงไปตรงตรงนู้นนะโอเคไหม
ได้โอเคโอเคมา
โอเคน้องเชียร์ใคร เชียร์แม่หรือเชียร์ป๊า
เชียร์ ไม่ใหม่อย่าให้มันลงไปบอกเลยนะ
โอเค อ่ะให้ถ่ายให้เห็นป๊าด้วย
อยู่เนาะ อยู่อยู่อยู่
ถ่ายให้เห็นป๊าด้วย
ไม่มีรูปเลยไม่เห็นไม่เห็นรูปเลยไม่รูปออกแล้วออกจากออกจากโหมดแล้วใหม่
รถไปทางไหนเดี๋ยวให้รถไป
ออกจากโหมดไปแล้ว ยาย
โอ้ <laughs> เสิร์ฟเองก็เป็นแล้ว
ยอมเลยอะ
<laughs>
เทคนิครู้จักเทคนิคไงรู้จักเทคนิครู้จักเทคนิคเวลา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
เฮ้ย
ไม่ได้จะรู้เร็วมากเลย
โอ้ มือขวานะ อย่าลืมนะ
เดี๋ยวมา
<laughs> อ่ะน้องจับมือขวา
มือขวาดิ หนึ่งสองอ๊บ
เออ
โอ้ไม่เตรียมเลยปางานกินหมดดิ เดี๋ยวมา ปึ๊บโอ้โห
อุ้ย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 
ว้า
อ่า
วมารับได้ด้วยต้องเสียเสีย มือขวาไปไหน ซ้ายดิ มา โอ้
โอ้ย